สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รินมาสอนพับใบเตยไหว้พระแบบใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ดอกกุหลาบที่จะใช้นะคะ จะพับ3ไซส์ ดอกแรกนะคะ ให้ใช้ใบเตย2ใบค่ะ ต่อกันนะคะ ดอกที่2ให้ใช้ใบเตย3ใบต่อกันค่ะ ดอกที่3แม่รินจะใช้ใบเตย4ใบนะคะ แม่รินจะพับให้ดูนะคะสำหรับใบเตย4ใบค่ะ เริ่มจากนะคะ หันด้านมันออกไปด้านนอกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็พับด้านนี้ลงมานะคะ แล้วก็พับเข้าด้านบนก็พับลงค่ะ เสร็จแล้วม้วนนะคะ พอตรงนี้ใกล้จะหมดนะคะ ให้เราบิดลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนค่ะ บิดลงแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นะคะ พอใกล้จะหมดแล้ว ให้เราต่อดอกต่อไปนะคะ ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พับต่อไปค่ะ บิดลงนะคะ บิดลง อันต่อไปนะคะ ก็ให้ตัดเฉียงเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วบิดลงค่ะ อันที่4นะคะ ตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ แล้วก็ให้เราบิดลงเหมือนเดิม นี่นะคะ ตอนสุดท้ายเราจะเหลือยาวนิดนึงนะคะ เวลาพับ ก็คือพับบิดลงเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าด้านหลังนะคะ ให้เอาไปชิดตรงใกล้ๆกับก้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ดันไว้นะคะ ตรงนี้มันจะหลุดลงไป วนรอบก้านนะคะ เสร็จแล้วให้เราฉีกตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้เป็นรู แล้วก็ยัดใบที่เหลือเข้าไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดอกนี้ใบเตย4ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเข้าช่อกันนะคะ เราจะใช้ใบเตย8ใบค่ะ วิธีทำนะคะ ให้เอาซ้อนกัน2ใบก่อนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วใบต่อไปนะคะ ให้ซ้อนด้านหลังแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใบต่อไปให้ซ้อนทับมาด้านนี้ค่ะ ใบต่อไปก็ทับมานะคะ ทับด้านหลังค่ะ ซ้อนด้านหลังไปเลยค่ะ ใบที่6นะคะ พอซ้อนกันแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วให้ใช้แม็กนะคะ แม็กตรงกลาง1ครั้ง ไม่อยู่ ใช้แม็กยิบนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ใช้ ไม้แหลมนะคะ เสียบเข้าไป เวลาเสียบนะคะ ให้เสียบขึ้นไปถึงแค่ตรงนี้พอค่ะ ไม่ต้องขึ้นไปถึงด้านบนนะคะ ไม่งั้นดอกมันจะหัก เอาหน้าออกไม่ได้ค่ะ เสร็จแล้วให้เอาวางลงไป บนใบที่เรา จัดไว้นะคะ แล้วก็พลิกใบนะคะ ให้พลิกใบคู่แรกนะคะ อันนี้เป็นคู่แกนตรงกลางนะคะ 2 อันนี้เป็นใบคู่แรก ให้พลิกทับมาค่ะ นี่นะคะ แล้ว พลิกด้านนี้ทับมาค่ะ พอพับใบคู่แรกแล้วนะคะ ให้เราใช้ แม็กเย็บตรงนี้1ครั้งค่ะ เย็บ1ครั้งนะคะ ต่อไป ดอกที่2นะคะ เป็นดอกที่เราพับไว้ เป็นใบเตยที่ต่อ3ใบนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับใบคู่ต่อไปลงมาค่ะ เสร็จแล้วให้ใช้แม็ก1ครั้งค่ะ ต่อไป ดอกที่3นะคะ ดอกนี้ที่เราพับใบเตย4ใบนะคะ วางลงไปแบบนี้ค่ะ ใบสุดท้ายที่เหลือลงมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องให้แนบก็ได้ค่ะ มันจะได้ป่องๆออกมาแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ด้านข้างนะคะ จะได้ป่องออกมา2ข้างแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ปีกด้านนี้เราก็พับไปด้านหลังเลยค่ะ ทั้ง2ข้างเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้ใช้ยางมัดก่อนนะคะ แล้วให้พับโค้งแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพัน ใช้ตะปูหมุนนะคะ จิ้มแทงเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำดูนะคะ